วันนี้ครับเรามีช่อดอกไม้นะฮะสีชมพูขนาดใหญ่กับโบสีทองขนาดนี้นะฮะเป็นอะไรไปไม่ได้ฮะนอกจากการแสดงความยินดีนะครับกับเจ้าของใหม่ของเราในวันนี้ทำไมถึงเลือก เอ สองร้อย ไปใช้งานนะครับถูกใจ
ก็ เป็นคันเล็กค่ะ แล้วก็ไว้ขับใช้งานประจำวันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ออปชันก็คือมาเต็มเลย
โอเคหลังจากที่ชอบ เอ สองร้อย เลือก เอ สองร้อย ละทำไมถึงไว้ใจให้ โฟร์ คิง ได้ดูแลในการส่งมอบรถในวันนี้ครับ
ก็อ่าก็คือแบบมีทางคุณท็อปที่แบบดูแลดีหมดเลย
ครับ
แล้วก็แบบจัดการให้ทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยทุกอย่างเลยจนแบบมารับรถอย่างเดียว
ครับ สวัสดีครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับร้าน โฟร์ King Luxury Car ของเราครับแน่นอนครับเพื่อนๆนะวันนี้ครับเรามีช่อดอกไม้นะฮะสีชมพูขนาดใหญ่นะครับกับโบสีทองขนาดนี้นะฮะแล้ววันนี้เรามีแขก วี วี ไอ พี สุดสวยนะครับอยู่กับเราด้วยเป็นอะไรไปไม่ได้ฮะนอกจากการแสดงความยินดีนะครับกับเจ้าของใหม่ของเราในวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณมิ้นเพิ่มเติมนึงกันละกันโอเคคุณมิ้นครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะขอบคุณมากครับนะฮะโอเคเดี๋ยวเรานะฮะมาคุยกับคุณมิ้นนะฮะเจ้าของน้อง
ขอบคุณค่ะ
เอ สองร้อย กันนิดหนึ่งว่าทำไมนะฮะถึงเลือก เอ สองร้อย ไปใช้งานแล้วทำไมฮะถึงไว้วางใจครับให้ โฟร์ King Luxury Car ของเราเนี่ยได้ดูแลในการส่งมอบรถในวันนี้ครับโอเคคุณมิ้นฮะคุณมิ้นทำไมถึงเลือก
ค่ะ
เอ สองร้อย ไปใช้งานนะครับถูกใจ
ก็ เป็นคันเล็กค่ะแล้วก็ไว้ขับใช้งานประจำวันอะไรเงี้ยค่ะก็คือประหยัดด้วยเครื่องเล็กอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าเครื่องเล็ก
แล้วออปชันก็คือมาเต็มเลยอะไรเงี้ย
ครบเลย
ใช่
และโดยเฉพาะปี ยี่สิบสามโฉมนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็ คือแบบสวย
Full Option เลยมีสลงซันรูฟด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆฮะเรียกได้ว่าเจ้าน้อง
ใช่
เอ สองร้อย เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ A Class ของทาง Mercedes-Benz เขาก็ตามแต่ Option ฮะจัดเต็มไม่ได้แพ้บรรดารุ่นพี่ๆแล้วที่สำคัญครับคุณมิ้นเองถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเพราะคันนี้เพื่อนๆฮะ เอ สองร้อย คันนี้ครับเรียกได้ว่ามีคันเดียวในตลาดนะฮะราคาดีและก็ราคา วี ไอ พี สุดๆกันเลยทีเดียวโอเคคุณมิ้นโอเคหลังจากที่ชอบ เอ สองร้อย เลือก เอ สองร้อย ละทำไมถึงไว้ใจให้ โฟร์ King ได้ดูแลในการส่งมอบรถในวันนี้ครับ
ก็อ่าก็คือตอนเข้ามาดูอะค่ะก็คือแบบมีทางคุณท็อปที่แบบดูแลดีหมดเลยแล้วก็แบบ
ครับ ครับ
จัดการให้ทุกเรื่องเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยทุกอย่างเลยจนแบบมารับรถอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ โอเค นะโอเคก็ความประทับใจคุณมิ้นนะครับก็คืออ่ะโอเคแน่นอนนะในเมื่อหา
ใช่
เอ สองร้อย เนี่ยก็อาจจะตามหา search นะฮะตามที่ต่างๆสุดท้ายครับมาสุดที่ โฟร์ King นะฮะด้วยเลขไมล์ที่ดีนะฮะแล้วก็ราคาเรียกว่าดีมากๆประกอบกับในเรื่องของการบริการจากทางร้านเนาะนั่นคือว่าเลือกรถได้เสร็จปุ๊บที่เหลือ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือ
นะฮะจัดการให้หมดเลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะฮะเรื่องเอกสารนะฮะหรือในการประสานงานต่างๆทั้งหมดเลยอย่างนี้เพื่อนๆฮะบอกเลยฮะว่าเอาจริงๆนะ
ร้านจัดการให้หมดใช่
โฟร์ King เราเนี่ยคุยง่ายมากๆแล้วเราก็พร้อมจบทุกเงื่อนไขเลยเช่นเพื่อนบอกว่าอยากจะใช้เงินดาวน์น้อยที่สุดได้ไหมได้ โฟร์ King จัดให้บอกว่าอยากผ่อนสบายๆแปดสิบสี่งวดได้ไหมได้เช่นเดียวกันหรือบอกว่าไม่สะดวกเลยในการมีคนค้ำได้ไหมมามาคุยกันฮะเงื่อนไขไหนที่เราทำได้เราจัดการให้หมดเลยอย่างคุณเอง ทางร้านก็เคลียร์ให้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ตามเงื่อนไขที่คุณมินต้องการครบทุกข้อเรียกว่าไม่ได้มีข้อไหนที่ตกหล่นไปเลยแม้แต่ข้อเดียว
ทั้งหมดเลยใช่
วันนี้ครับเพื่อนๆคนไหนครับที่กำลังมองหารถยุโรปนะฮะไมล์น้อยแล้วก็ไมล์แท้ครับลองมาพูดคุยกับเราดูเราการันตีฮะว่ารถทุกคันเนี่ยสวยสภาพรถมือหนึ่งทั้งหมดที่สำคัญเรานะฮะยินดีฮะให้บริการในทุกเงื่อนไขที่เพื่อนๆต้องการ ขอแค่มานั่งพูดคุยกันก่อน เหมือนคุณมิ้นในวันนี้นะฮะที่ได้รถสวย แล้วก็เงื่อนไขที่ถูกใจ เงื่อนไขที่ดีมากๆเลยนะฝากเพื่อนๆนะครับสนใจนะสามารถติดต่อนะฮะพูดคุยกับฝ่ายขายของเราได้ หรือติดต่อได้ทุกแพลตฟอร์มของเราเช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณคุณมิ้นมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ